ฮัลโหล สวัสดีครับ จริงๆ อันนี้คืออารมณ์เพิ่งตื่นเลยนะเนี่ย เมื่อคืนเล่นเกมถึงตีสามไปทำงาน แล้วก็พบว่ามันเหนื่อยมาก กลับบ้านมาหลับเฉยนะครับ แล้วก็เพิ่งตื่นมาตอนนี้มันหกโมงสี่สิบสองแล้วเกือบทุ่มหนึ่งแล้วนะ ก็เลยคิดว่าต้องทำวิดีโอนะครับ แล้วก็จริงๆมีหัวข้อเนี่ยอยู่ในใจมา จริงๆก็จะเรียกได้ว่าลุงแมวว่าเป็นหลายเดือนแล้วนะ อาจจะเป็นปีแล้วก็ได้นะครับ แต่ว่าก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำสักทีนะ อืม ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน บางทีก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่เครียดเกินไปมั้ง แล้วก็คิดว่าไม่รู้จะทำไปแล้วจะได้อะไรหรือเปล่านะสำหรับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็สำหรับลุงแมวเองด้วยนะ แต่วันนี้ก็รู้สึกว่าถึงเวลานะครับ ถึงเวลาที่เราน่าจะคุยกันเรื่องนี้บ้างเนาะ เพราะว่าหลังๆนี่ลุงแมวก็สังเกตตัวเองว่าลุงแมวเนี่ยใช้ตัว เอ่อ Facebook นะครับ ใช้ตัว YouTube เนี่ยเป็นหนึ่งในโซเชียลมีเดียเหมือนกันนะ คือสมัยก่อนลุงแมวจะเป็นคนที่เล่น Facebook ใน Facebook ส่วนตัวเยอะมากนะครับ แต่ว่าระยะหลังในสักปี สอง ปีเนี่ยลุงแมวรู้สึกว่าความเป็น community ของช่องแมวนูนมันเข้มข้นมากขึ้นนะครับ แล้วก็ลุงแมวก็รู้สึกว่า อืม ลุงแมวอยากจะคุยกับท่านผู้ชมนะครับ ที่อยู่ในช่องอยู่ในตัว Facebook มากกว่าเนาะ ก็เลยใช้ตรงนี้เป็นช่องทางสื่อสารหลักนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือจริงๆลุงแมวก็ไม่ได้มีเพื่อนอะไรเลยนะครับ ไม่ได้มีเพื่อนอะไรมากมาย แล้วก็มีคุณแฟนใช่ไหม มีคุณพ่อคุณแม่คุณน้องนะครับ จริงชีวิตก็มีเท่านี้นะ อืม ก็เลยคิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง อาจจะเป็นเพื่อนนะครับ เพื่อนที่เป็นกลุ่มใหญ่มากๆนะ มีอะไรก็อยากมาคุยด้วยนะ ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เจอกันตัวเป็นๆ หรือว่าเห็นกันแบบเป็นคนๆนะ แต่ว่ามันเป็นมวลนะครับ ลุงแมวเนี่ยก็คือเป็นเพื่อนที่เป็นสังคมนะที่ลุงแมวปฏิสัมพันธ์อยู่ด้วยเป็นหลักเลยนะครับ ก็เลยอยากจะมาคุยด้วย เกริ่นมาซะยาวเลยนะ คือปีนี้ลุงแมวอายุ เอ่อ เข้าเลขน่าจะ สี่สิบสาม นะ ใครอยากรู้ว่าลุงแมวอายุเท่าไหร่นะครับ ก็ปีนี้เข้า สี่สิบสาม เนาะ แล้วก็ เอ่อ ปลาย ปลายเดือนเนี้ยก็จะเข้าถึงวันเกิดเนาะ ปลายเดือนนี้ก็จะเป็นวันเกิดลุงแมวนะครับ ก็คืออายุ สี่สิบสาม ใช่ไหม ซึ่งถ้าเราดูนี่ก็คือนี่คือครึ่งทางชีวิตเลยนะครับ วัยกลางคนอย่างชัดเจนเนอะ อืม ก็เลยอยากจะมาชวนคุยนะว่าไม่รู้คนที่อายุประมาณแถวเนี้ยนะ สามสิบ ปลายปลาย สี่สิบ ต้นๆ หรือว่าเลยลุงแมวไปเนี่ย มีความรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่านะครับ มีความรู้สึกแบบนี้เหมือนกับลุงแมวไหมนะ ถ้าใครรู้สึกเหมือนกันก็ทักกันมาได้ หรือไม่รู้สึกก็ทักกันมาได้เหมือนกันนะ คือลุงแมวมีความรู้สึกว่า เอ่อ มีคำถามนะ ในชีวิตว่า เอ๊ะ วันนั้นก็ไปถามน้องนะ น้องลุงแมวก็ สามสิบ ห่างกับลุงแมว สิบ ปีนะครับ สามสิบสาม เนาะ ว่ามีความรู้สึกไหมว่า เอ่อ ช่วงเวลาที่เราอยู่ตอนเนี้ยนะ ตอนที่เราอยู่อายุแก่ๆกันแล้วเนี่ยนะ ก็ตอนนี้ที่บ้านลุงแมวก็ไม่มีใครเป็นเด็กแล้วนะครับ ทุกคนก็ต่ำสุดก็คือน้องสาวน้องอายุ สามสิบสาม เนี่ย รู้สึกว่าตอนเป็นเด็กอ่ะ มันมีความสุขกว่านี้นะ แล้วก็รู้สึกไหมว่า เอ่อ ชอบช่วงเวลา ตอนนั้นนะ ตอนนั้นก็คือตอนเป็นเด็กอะมากกว่าตอนนี้นะครับ ไม่รู้ถามท่านผู้ชมด้วยนะ ท่านผู้ชมคิดยังไงรู้สึกยังไงนะ ก็ แล้วก็ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ เอ่อ น้องสาวก็ตอบว่าแน่นอนว่าก็ต้องชอบตอนเป็นเด็กมากกว่าเนาะ เพราะว่าตอนเป็นเด็กเนี่ยมัน ไม่ต้องทำอะไรนะครับ หมายถึงว่า เอ่อ สำหรับ ลุงแมวกับน้องสาวเนาะ ก็คือเรียนหนังสือมีชีวิตที่มีความสุขเนาะ ขอเงินพ่อแม่นะครับ ไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลยนะ แล้วก็ลุงแมวก็เป็นคนเรียนไม่เก่งก็เรื่อยเปื่อย <laughs> ทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นที่อยากทำนะครับ ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีความกดดันหรือว่ามีความรับผิดชอบอะไรในชีวิตเลย ก็รู้สึกสบายมากนะครับ สบายสุดๆ แล้วก็เล่นอยากเล่นอะไรก็ได้เนาะ อยากทำอะไรก็ทำเนาะ แต่ว่าพอเราโตขึ้นเนี่ย มันก็แน่นอนก็ต้องทำมาหาเลี้ยงชีพถูกไหม มีอาชีพนะครับ มันก็ไม่ได้มีความสุขเท่าเดิม อืม แล้วก็ มันอาจจะ ไม่ได้มีแค่นั้นด้วยนะ เพราะว่าจริงๆทุกคนในทุกยุคสมัยอ่ะ ก็รู้สึกกันแบบนี้อยู่แล้วนะ พอโตขึ้นก็ต้อง ทำมาหากินเนาะ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับ แล้วก็ เอ่อ บางคนก็ต้องหาเลี้ยงครอบครัวนะ บางคนก็มีลูกเนาะ ก็ต้องหาเลี้ยงไม่ใช่แค่ตัวเองนะเนาะ หาเลี้ยง เอ่อ คู่ชีวิตนะครับ แล้วก็หาเลี้ยง เขาเรียกอะไร คนที่อยู่ในครอบครัวของเราเนาะ <coughs> แต่ว่า เอ่อ ลุงแมวมีความสงสัยว่า ถ้าเกิดสมมติว่าลุงแมวอายุ สี่สิบ สักเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้วนะ หรือว่าสักประมาณเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ จะมีความรู้สึกแบบนี้หรือเปล่าเนาะ ว่า โอ้ ทำไมมัน ไม่ชอบช่วงเวลา ของตอนนี้เลยนะครับ ไม่ชอบช่วงเวลาที่เราอยู่กันตอนนี้เลย ลุงแมวมีหลายเหตุผลมากนะที่รู้สึกว่า ช่วงเวลานี้มันทำให้เราไม่มีความสุขนะ อย่างแรกนะครับ คือมันน่าสนใจมากเนาะ คือแน่นอนท่านผู้ชมก็คงเห็นว่าลุงแมวก็เป็นคนที่ชอบเทคโนโลยีเนาะ มีแกดเจิตอะไรมาก็พยายามจะไปเสาะหามาเล่นเนาะ มีเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรก็พร้อมกระโจนเข้าไปนะครับ แต่ว่าลุงแมวก็รู้สึกว่าในขณะเดียวกันน่ะ ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับ รวดเร็วแล้วก็มันไม่ได้เป็นทางเลือกนะ มันเป็นทางหลัก ในความหมายก็คือว่าถ้าเป็นสมัยก่อนน่ะ เราหรือเราอาจจะคิดไปเองก็ได้นะ อาจจะเป็นภาพลวงตอนที่เราเรียนอยู่ก็ได้ แต่เราจะรู้สึกว่าโอเค ถ้าเกิดเราทำงานมาใช่ไหม แล้วเราสมมติเราจบไปเนาะ แล้วเราก็ไปเป็นอาชีพอะไรสักอย่างที่เราเรียนมาเงี้ยนะ แล้วก็ถ้าเราขยันมากนะ เราก็อาจจะทำงานอะไรเพิ่มนิดนึงนะ แล้วก็ เอ่อ เราก็คงมีชีวิตที่โอเค อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นความฝันเฟื่องตอนที่เป็นเด็กหรือเปล่านะ แต่ตอนนั้นก็คิดอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ คิดว่าชีวิตมันคง เอ่อ สงบสุขกว่านี้นะคำที่ลุงแมวไม่ชอบมากๆนะของช่วงเวลาที่เราอยู่กันตอนนี้ ซึ่งมันเป็นคำแบบนี้มาสักลุงแมวว่า สี่ห้า ปีแล้วนะครับ ก็คือว่าสมัยเนี้ยมันทำงานอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะ ซึ่งลุงแมวไม่ชอบเลยนะลุงแมวเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำอะไรอย่างเดียวนะครับแล้วก็อยู่ได้เนาะการที่มันมีคำว่าสมัยนี้ทำอะไรอย่างเดียวไม่ได้แล้วเนี่ยก็หมายความว่าเราจะไม่มีโอกาสที่จะสมมุตินะทำงานกอไก่ไปทำงานเหมือนสมมติทำงานออฟฟิศเนาะเก้าโมงปุ๊บห้าโมงกลับบ้านเลิกแล้วก็มันทำให้เรากินดีอยู่ดีมีความสุขนะครับมันทำไม่ได้เนาะเอ่อณจุดเนี้ยปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่างานอย่างน้อยเนี่ยจะต้องมี สองถึงสาม งาน <coughs> ด้วยซ้ำนะครับถึงจะทำให้เราสามารถอยู่ได้นะอยู่ได้ที่นี้เนี่ยก็คืออยู่ได้แบบ เอ่ออาจจะกลางๆเนาะไม่ได้แบบสุดขีดนะคือมันไม่ใช่แบบว่ายิ่งคุณขยันนะคุณทำหลายอย่างเนี่ยแล้วคุณจะมีชีวิตที่แบบสุดยอดนะครับมันไม่เกี่ยวซึ่งอันนี้ลุงแมวไม่ชอบเลยเนาะเพราะมันคำถามก็คือว่าถ้าเกิดเราต้องทำงานหลายอย่างใช่ไหมแล้ว เราเอาเวลาไหนนอนเนาะเราเอาเวลาไหน เล่นนะครับเราเอาเวลาไหนทำอย่างอื่นในชีวิตเนาะแล้วก็ทุกคนก็มียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันเนาะอืมก็ ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันน่าเป็นสาเหตุที่ลุงแมวอาจจะโทษ ระบบสังคมอะไรก็ตามเนาะแต่ลุงแมวก็รู้สึกว่านี่แหละมันเป็นสาเหตุที่ทำให้ลุงแมวในช่วงอายุประมาณ ยี่สิบปลายๆเนาะถึงประมาณจริงก็เป็นมาเป็นสิบปีเนาะก็คือตั้งแต่เริ่ม เริ่มรู้สึกว่าต้องมีหลายงานเนี่ยนะก็ทำนู่นนี่นั่นนะครับก็เอ่อมันทำให้รู้สึกว่าเราไม่มีเวลาที่เป็นของเราจริงๆอ่ะ ในความหมายก็คือว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้ทำงานเนาะช่วงเวลาว่างในชีวิตอันนี้พูดถึงแค่ในหนึ่งวันเนี่ยนะถ้าสมมติว่า เอ่อเราทำงานใช่ไหมแล้วเราพักใช่ไหมเราพักถ้าวันนี้เราอยากจะพักเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ละนะอยากจะเล่นเกมนานๆสักอาทิตย์นึงมันก็ไม่ได้ละนะครับอยากจะ ดูหนังสักสองชั่วโมงสามชั่วโมงอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่นนะมันก็ทำไม่ได้ละซึ่งลุงแมวไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันเป็นอาการของ ลุงแมวคนเดียวหรือเปล่านะหรือว่าทุกคนก็เป็นกันนะครับอืมคือมันรู้สึกงั้นจริงๆนะมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆซึ่ง ซึ่งมันอาจจะไม่จริงก็ได้เนาะเพราะว่าถ้าเกิดเรามาดูจริงๆลุงแมวก็เล่นเกมนะก่อนนอนก็เล่นเกมก็หลายชั่วโมงนะครับแต่ว่าความ enjoy หรือความใจมันอะมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเนาะแล้วก็ถ้าสมมุตินะคนเราทำงานสามงานหรือสี่งานซ้อนกันเนี่ยแล้วเราจะเอาเวลาที่ไหนไปนอนนะเอาเวลาที่ไหนไปพักผ่อนเอาเวลาที่ไหนไปมีชีวิตจริงๆเพราะฉะนั้นลุงแมวจะเกลียดคำนี้มากนะเวลาได้ยินว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้สมัยนี้มันทำงานแค่แบบ อย่างเดียวมันไม่พอแล้วมันต้อง สองสาม อย่างเนาะเคยได้ยินว่าถ้าคุณอยากจะมี รายได้ที่ดีนะครับอยากจะมั่นคงเนี่ยจะต้องมี หนทางนะหาเงินมาเนี่ยประมาณเจ็ดหนทางนะครับเข้ามาในทุกเดือนให้ได้นะมันถึงจะแบบ stable ไม่งอนแง่นซึ่งก็แน่นอนเนาะแต่ก็ในการที่จะไปถึงจุดนั้นเนี่ยก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำยังไงนะครับแล้วก็ฟังดูมันเหนื่อยมากเลยอืมอันนี้คือ อันนี้คือเรื่องงานเนาะที่มันเหมือนกับว่าเราทำไปเยอะเท่าไหร่นะ ไม่รู้อาจจะคิดเข้าข้างตัวเองก็ได้นะ แต่ถ้าคิดว่าถ้ามันเป็นเมื่อสัก ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วอ่ะ อาจจะทำเยอะเท่านี้นะ แต่มันจะน่าจะได้ผลลัพธ์ที่มากกว่านี้เนาะ ตอนนี้คือทำเยอะก็จริง แต่ว่ามันไม่ได้ผลลัพธ์ที่หมายถึงค่าตอบแทนหรือว่า ผลต่างๆเนาะ มันมากเท่ากับที่เราทำไปด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็เมื่อเช้าเพิ่งฟังข่าวนะว่าในจีนมั้ง มันมีโอกาสมากนะครับ ที่คนอายุเกิน สี่สิบ นะ จะเริ่มถูกปลดออกนะครับ หรือว่าถ้าคุณเปลี่ยนงานคุณจะสมัครงานไม่ได้นะ เพราะว่าเขามองว่าคนอายุ สี่สิบ เนี่ย มีเงินเดือนที่สูงเกินไปนะ ก็คือ <laughs> ก็เลยไม่จ้างเนาะ แล้วก็ไม่ได้แคร์เรื่องเอ่อความรู้หรือว่าความเชี่ยวชาญพิเศษเนาะ เพราะว่าความรู้เหล่านั้นเนี่ยเริ่มล้าสมัยไปแล้ว เออ อันนี้มันคือโลกที่มันกำลังเปลี่ยนไปเนาะ เรื่องที่สองที่ทำให้รู้สึกว่าทำไมถึงไม่ชอบช่วงเวลานี้นะ ก็คือซึ่งอันเนี้ยน่า น่าสนใจมากเนาะ อย่างที่บอกว่าเราชอบเทคโนโลยีใช่ไหม ถ้าเรามองด้วยสายตาแบบถอยออกมาเป็นคอนเซปต์เฉยๆอะ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากเลยนะ เรามีสื่อที่สามารถเข้าถึงง่ายเนาะ เราอยากดูอะไรเราได้ดูนะครับ สมัยก่อนเนี่ย โอ้โห อยากจะฟังเพลงอินดี้วงจากสกอตแลนด์เนี่ยนะ โอ้โห มันหาไม่ได้ เดี๋ยวนี้แบบแค่ปลายนิ้วค้นอะไรก็เจอนะครับ เราอยากจะอ่านหนังสือข้ามโลกเนี่ยมันมีหมดนะ เราอยากจะเห็นโลกต่างๆใดๆเนี่ยมันมีทุกอย่างนะครับ แต่ว่าสำหรับลุงแมวเองเนี่ย ลุงแมวกลับรู้สึกว่า ไอ้เรื่องสื่อพวกนี้มันทำให้เราเหนื่อยมากเลยนะ มันทำให้ ถ้าลุงแมวยังไม่รู้ว่าคิดเข้าตัวเองเหมือนกันหรือเปล่านะ คือถ้าเกิดสมมติลุงแมวอายุสัก สิบแปด สิบเก้า เนาะ ตอนเนี้ยนะ แล้วโตมาในเจเนอเรชันนี้ที่พร้อมจะแต่งตัวเนาะ พร้อมจะแบบยกกล้องขึ้นมา แล้วก็แบบพูดเนาะ แล้วก็พร้อมที่จะแบบ blend นะเข้าไปกับโซเชียลมีเดียนะครับ blend เข้าไปกับโลกใหม่อ่ะ อาจจะไม่ได้รู้สึกว่า มัน suffer แบบนี้ก็ได้นะ แต่ว่าพอลุงแมวอายุขนาดนี้เนาะ <coughs> มันเหนื่อยนะ มันเหนื่อย คือบางทีเราก็รู้สึกว่า เออ เราก็ บางทีมันก็ไม่ได้อายุขนาดเราอ่ะ มันก็ไม่ได้อยากจะทำทุกอย่างให้มันเป็นมีเดียไปหมดเนาะ หรือว่าไม่ได้แชร์ คือช่วงอายุมันเกินไปแล้ว เราก็ไม่ได้อยากจะทำทุกอย่างเป็นคอนเทนต์ไปหมดอย่างเงี้ย แต่ว่ามันเรียกร้องนะ ลุงแมวมองว่าโลกปัจจุบันเนี่ยมันเรียกร้องให้ทุกคนน่ะจะต้อง น่าจะดีเนาะ ทุกคนจะต้องแต่งตัวดี ทุกคนจะต้องพูดเก่ง ทุกคนจะต้องพูดกับกล้องได้นะครับ ทุกคนจะต้อง เป็นอินฟูอย่างเงี้ย คือโลกมันไปทางนั้นนะ ซึ่ง ก็ไม่รู้เหมือนกันสิ คือจริงๆก็ไม่ได้อยากเป็นอินฟลูนะ จริงๆก็เหนื่อยนะ ก็อันนี้คือสิ่งที่ไม่ชอบเหมือนกัน ทั้งที่โลกไปข้างหน้ามากๆเนาะ เทคโนโลยีน่าตื่นเต้นมีเยอะมาก แต่เรากลับรู้สึกว่า เออ เรา เรารู้สึกว่าเรามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อ่ะ มันเหนื่อยนะ อืม ก็ อันนี้เป็นสองเรื่องมั้งสองเรื่องที่จริงๆแค่สองเรื่องนี้ก็รู้สึกถาโถมเข้ามาเนาะลุงแมวเพิ่งดูหนังเรื่อง No Hard Feelings นะครับถ้าใครไม่ได้ดูยังไม่ไม่ได้สปอยอะไรมากแต่ว่าถ้าไม่อยากฟังอันนี้ก็กดข้ามไปก่อนนะแต่ว่าเอ่อมันน่าสนใจมากนะลุงแมวดูหนังเรื่องนี้อยู่ใน Netflix นะครับแนะนำให้ไปดูมันเป็นหนังที่ดีมากนะมันพูดถึงคนสอง generation น่ะแล้วเอ่อ generation หนึ่งก็คือ generation ที่ลุงแมวพูดด้วยเนาะคือน้องอายุสักประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ อย่างเงี้ยนะที่ก็รู้สึกว่าโลกมันไม่โอเคนะครับแล้วก็อีก generation หนึ่งก็คือประมาณสามสิบกว่าเนาะสามสิบกว่าก็อาจจะเด็กกว่าลุงแมวเป็นสิบปีเหมือนกันแต่ก็รู้สึกว่าโลกมันไม่โอเคนะครับแล้ว ท่าทีในหนังเนี่ยเราก็รู้สึกตอนแรกเนี่ยว่านางเอกเนี่ยน่าจะเก๋าเกมกว่าน่าจะรู้ทิศทางของโลกมากกว่าเพราะโตกว่าใช่ไหมก็น่าจะแบบว่าเอาอยู่กับโลกมากกว่านะครับแต่ว่า หนังเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นว่าโอ้จริงๆอ่ะทั้งสองคนน่ะก็มีวิธีการรับมือกับโลกตอนเนี้ยนะที่มันอยู่ในกระแสของการเปลี่ยนแปลงมากๆอ่ะ ไปกันคนละแบบเนาะแล้วทุกคนก็เจอปัญหาของตัวเองแล้วก็ไม่ได้มีใครที่ ทุกคนอยู่ในความเปลี่ยนแปลงอ่ะไม่มีใครที่เอาอยู่นะไม่มีใครที่รอดนะครับแต่ว่าทุกคนก็ต้องในการที่จะรอดอ่ะเราก็ต้องไปกับกระแสการเปลี่ยนแปลงนั้นให้ได้ซึ่งแค่พูดอย่างเงี้ยมันก็เหนื่อยแล้วนะ มันก็เหนื่อย <laughs> ใช่ไหมคือทำไมเราต้องเปลี่ยนแปลงเนาะทำไมเราต้องปรับตัวทำไมเราต้องไปสู่กระแสการเปลี่ยนแปลงแล้วลุงแมวคิดว่าลุงแมวก็ก็เป็นคนหนึ่งที่แบบปรับ เปลี่ยนแปลงปรับตัวค้นคว้าตลอดแต่มันก็รู้สึกว่าโอ้ทำไมมันยังไม่ถึงจุด จุดนั้นสักทีแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าพออายุเราประมาณนี้เนี่ยมันก็จะมีหลายคนเนาะว่าคล้ายกับว่าถ้าเกิดสมมติอายุสี่สิบกว่าเนี่ยบางคนก็เป็นประธานบริษัทใช่ไหมบางคนก็เป็นผู้ประสบความสำเร็จในเชิงธุรกิจไปแล้วนะครับบางคนก็เกษียณแล้วเนาะแต่ว่าสำหรับเราเองเนี่ยเราก็ยังอยู่ตรงเนี้ยที่รู้สึกว่าต้องทำงานทุกวันน่ะมันก็เจ็บปวดอยู่นะคือก็รู้สึกว่าอืมเหนื่อยจังเลยนะเหนื่อยจังเลยนะครับอ๋อ อีกเรื่องนึงนะกลับมาที่เรื่องการทำงานนิดนึงก็คือเอ่อลุงมาทำ YouTube มาเป็นสิบปีเนาะแล้วจริงๆตลอดชีวิตของการ มีชีวิตอยู่ตั้งแต่เลิกจริงๆลุงมาทำงานมาตั้งแต่เรียนนะครับแต่อย่างที่บอกว่าก็ไม่ได้ทำเพราะว่าเอ่อจะต้องทำเพื่อหารายได้นะแต่ว่าก็เป็นโอกาสมาก็ทำอะไรเงี้ยทำแล้วก็มาเป็นค่าขนมรายได้เสริมคือไม่ได้ถูกเอ่อจะต้องบีบรัดทางเศรษฐกิจถึงขนาดครอบครัวก็เป็นชนชั้นกลางอะเนาะถึงขนาดว่าจะต้องแบบทำงานเพื่อที่จะไม่งั้นไม่มีเอ่อรายได้แล้วก็ไม่ถึงขนาดนั้นเนาะแต่ว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาของลุงแมวเนี่ยน่าจะเริ่มประมาณสิบห้า สิบหกเนี่ยก็เริ่มทำงานมาตลอดนะจนถึงตอนนี้ก็สามสิบปีแล้วนะครับก็มีงานที่สองที่สามมาโดยตลอดนะอืมก็ มันจะมีคำหนึ่งที่เขาพูดกันนะ อย่างเช่นไอการทำ YouTube หรือว่าการทำลงทุนอะไรก็ตามเนาะว่าเอ้ยเนี่ยคุณไม่ต้องทำเยอะหรอกนะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็น passive income นะ คุณทำไปสักสมมติ สิบ ปีนะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆโตของมันเองในที่สุดคุณก็เกษียณได้อย่างเงี้ยลุงแมวพบว่าพอมาถึงจุดเนี้ยนะ มันมันไม่จริง มันไม่จริงอาจจะเพราะว่าณจุดนี้มันอาจจะยังไม่ได้ ไม่ได้ใหญ่มาก ไม่ได้โตมากนะอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน คืออย่างเช่นเอ่อ YouTube ลุงแมวเนี่ย แปดหมื่น ซับเนี่ยก็อาจจะไม่ได้น้อยเนาะ คือ แปดหมื่น นี่ก็ถือว่าเยอะมากกับลุงแมวเนาะ แต่ก็โอ้โห ก็มีหลายคนแบบล้านซับ สองล้าน ห้าล้านอะไรก็ว่าไปเนาะ แต่ในเชิงรายได้เนี่ยครับ มันไม่ได้เป็น passive income อย่างที่ เราเข้าใจเนาะ มันไม่ได้ยิ่งเดี๋ยวนี้โอ้โห YouTube ใช่ไหม ไม่ใช่ว่าทำทิ้งไว้ ลุงแมวทำวิดีโอมาเป็นพันๆวิดีโอแล้วนะ แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่หยุดอ่ะ มันก็รายได้มันก็หดหายนะครับ คือมันไม่สามารถอยู่ได้ เนี่ยมันก็เป็นความไม่จริงอีกอันนึงที่ ที่ลวงหลอกกันเนาะ อีกอันนึงที่จะพูดเมื่อกี้แล้วเหมือนข้ามไปนะครับ ก็คือ เอ่อ แล้วไม่รู้มีความรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่าว่า บางทีอ่ะเรารู้สึกว่า ช่วงเวลาของเด็กๆอ่ะมันมีความสุขในแง่ที่ว่า เราอยากจะ เหมือนกับ กลับไปหรือว่าเราอยากจะแบบไปใช้เวลา ในช่วงนั้นน่ะ อืม แล้ว แล้วมันรู้สึกว่าเออมันคงมีความสุขดีนะ แต่เราก็กลับไปไม่ได้แล้ว อันนี้อาจจะเป็นวิกฤตวัยกลางคนหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ก็ ก็แอบคิดถึงมันเป็น ระยะระยะเหมือนกันนะ อืม คือก็เลยรู้สึกว่าเออ มัน มันน่าคิดนะ ทำไม ทำไมเราถึงคิดแบบนี้นะ ทำไมเราถึง กลับโหยหาเนาะ สิ่งที่มันอยู่ ข้างหลังเราที่มันผ่านไปแล้วอะ แต่ว่าเรากลับรู้สึกมันไม่ค่อยโอเคกับช่วงเวลาที่เราอยู่ ตอนนี้เลยนะ อืม ที่พูดนี้ ตอนนี้ไม่ได้รู้สึกดาวไม่ได้รู้สึกอะไรนะ แต่ก็เป็นความรู้สึกที่อยู่แบบนี้มา มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะว่า อืม เราไม่ได้ชอบ ช่วงเวลานี้เลยนะครับ ไม่ หรือไม่รู้ว่ามันเป็นกันทั้งโลกหรือเปล่านะ เพราะว่ามันมีแบบ เอ่อ อะไรอะ โรคระบาด มันมีการเปลี่ยนแปลงของ ดิจิตอลเนาะ digital disruption มันมีการเปลี่ยนแบบวิถีการใช้ชีวิตของทั้งโลกเนี่ย มันก็เลยทำให้ อะไรที่มันเคยชัดเจน มันก็ไม่ได้ชัดเจนมากเนาะ แต่ลุงแมวก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยเหลือเกิน คิดว่าการใช้ชีวิตธรรมดาเนี่ยมันก็เหนื่อยอยู่แล้วเนาะ พอเราไปเจอเรื่องนี้อีกเนี่ย เราอาจจะอยู่ในช่วงเวลาของประวัติศาสตร์ที่คนรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากก็ได้นะครับ อืม ท่านผู้ชมคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างนะ ก็แบ่งปันกันมาได้นะครับ คุณชอบช่วงเวลานี้ไหมนะ คุณอายุเท่าไหร่นะ อันนี้ไม่ได้ถามเสียมารยาทนะ แต่แค่อยากรู้ว่าคนอายุประมาณนี้แล้วมองโลกในช่วงเนี้ยเป็นยังไงนะครับ รู้สึกว่ามีความสุขหรือเปล่านะ หรือว่าชอบไหมนะ enjoy มาก หรือว่ารู้สึกยังไงกับมันบ้างนะ ก็แบ่งปันกันมาได้ ก็ไม่ได้มาเป็น solution อะไรนะ ก็เหมือนกับมาชวนคุยกัน ปรับทุกข์ ปรับทุกข์ ตามภาษาลุงๆนะ เรื่องชีวิตนะครับผม อืม โอเค ขอบคุณที่ดูกันมาตลอดนะครับ อ๋อ ลุงแมวยังไม่ได้ เอ่อ จริงๆสวัสดีปีใหม่ก็พูดไปแล้วใช่ไหม แต่ว่าจะอยากจะพูดขอบคุณ อีกครั้งหนึ่งนะสำหรับทุกคนนะครับ เอ่อ มีโอกาสก็ขอบคุณกันบ่อยๆนะที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะ อืมๆ ก็ มีความหมายจริงๆนะ มีความหมายจริงๆนะครับ เพราะอย่างที่บอกว่าตอนนี้ทุกคนก็คือเป็นเพื่อนลุงแมวอ่ะ คือเป็นแบบ เอ่อ เหมือนกับนี่คือสังคมของลุงแมวนะ อืม โอเค ขอให้มีความสุขภาพทุกท่านนะครับ ลุงแมวลาไปแล้วนะ เจอกันใหม่วันถัดไป สวัสดีครับผม